กลับมายังโลกหนึ่งโอ้ยไม่ได้กลับมาโคตรนานเลยเดี๋ยวก่อนผมเห็นอะไรแวบๆอยู่ที่เกาะกลางเหมือนจะมีคนอยู่ เปิดหมดไม่สนลูกใครฮะต่อให้สองเอ้ยโดน ทึบไม่เคยจะได้ลูกแคนดีๆเลยก็จะตามหาลูกแคนนี่มันยากจริงๆ อี ต้องฆ่าก่อนแล้วก็ชวนเข้าแคน <laughs> ต้องฆ่าก่อนแล้วชวนเข้า มาน้องมาน้องอุ้ยอุ้ยอุ้ยชิบหายอุ้ยเกือบตาย อ้าวชิบหายละทำไมมันต้องปิงทุกรอบเลยวะเนี่ยโอ้โหเช็ค your internet Crystal Shop ร้านเติม Robux rate สุดคุ้มมีบริการรับฟาร์ม map ต่างๆและหาของ map Blox Fruits รับกด game pass map King Legacy Blox Fruits และ map ต่างๆอีกมากมายแถมยังมี Roblox toy code อีกด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น face code หรือว่าเป็น toy code ที่มีทั้งแบบสุ่มและแบบซื้อและสำหรับใครต้องการหาไอเดียไว้เล่นไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits หรือ King Legacy ทางร้าน Crystal Shop เนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถไปใช้บริการกันได้ที่ Crystal Shop ทรงนี้ค่าหัวตกแน่นอนเลยฮะไม่น่าจะเหลือนะเข้าเกมนานแบบนี้โดนแบนหรือเปล่าวะเนี่ยเข้าเกมไม่ได้เชื่อมต่อล่มเหลว
A few moments later.
เฮ้ยแบบอะไรกันไม่คุ้นเลยนี่เมื่อกี้ Blox Fruits ผมมันยังเข้าไม่ได้นะครับผมก็เลยมาเช็คอะไรนิดนึงนะครับใน map นี้ <laughs> ไหนๆก็เข้ามาแล้ว เฮ้ยตัวนี้ใครอ่ะนี่นะฮะคิสเนะคิสเนะพี่หลวงพี่ครับหลวงพี่สวัสดีครับ
ว่าไงครับโยมเดี๋ยว
หลวงพี่เล่น Blox Fruits ไหมครับพี่
เล่นครับพี่
สนใจเข้า clan ผมไหมครับพี่
เอาแคนอะไรล่ะครับ
แคนภูเขามาครับพี่สนใจไหมครับพี่
อืมไม่รู้ครับ
หลวงพี่พูดอย่างนี้ไม่ได้แล้วแม่หันตูดมาเลยครับหลวงพี่
ผมพายอดเจ้าก็เว้ยก็เด้อคือเห็นอะไรบนเสื้อผมไหม
พี่ชอบ
Baba Booey.
ครับพี่
ไอ้พวกใจบาปโดนเกงโดนเกง
สวัสดีครับสุลา ขอตูดได้ไหมครับ เฮ้ยเข้าเกมได้เลยโคตรนานกว่าจะเข้าได้เฮ้ยค่าหัวเราตกปะเนี่ยดูแป๊บเช็คแป๊บนะฮะผมคิดว่าน่าจะตกไป10,000เกมนี้เสียไม่ดีโอเคไม่เป็นไรนะฮะผล control ขายแต่ตังค์ไม่มีตังค์แต่เรามีผลนี่ว่าผลมังกรเอ้ยมีผลมังกรอยู่แล้วก็ผลโมจิตื่นแต่ไม่มี skill อาจจะต้องฟาร์ม skill ในวันนี้นะโอเคในวันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำเผ่าไซบอร์กกันนะครับเราจะมาเริ่มต้นเผ่าไซบอร์กกันกับผลมังกรแล้วกันนะครับมาดูกันว่ามันจะเล่นได้หรือเปล่าครับเผ่าไซบอร์กกับผลมังกรเนี่ยเอาว่าเราเดินทางไปที่โลกที่3กันก่อนแล้วกันนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวนี่ผมว่าผมทำความดีสักนิดนึงดีกว่าสุ่มผลเลยฮะตังค์ไม่ค่อยจะมีสุ่มไปนี่เหลือ900,000โอ้เหลือ700,000ได้ผลดีผลซ้ายเลยเพื่อนน่าสนใจเป้าพิมพ์ภาษาอะไรใส่เราวะนั่นอ่ะอ่านไม่ออกโอเคไหนๆก็อยากได้เอาไปเถอะนะครับถึงจะอ่านไม่ออกแต่เอาไปเลยเอาละเดี๋ยวเราเดินทางไปที่โลก2แล้วกันนะครับเพราะตอนนี้เราต้องไปเอาเผ่าไซบอร์ก V3 ก่อนนะฮะต้องไปเอาเผ่าไซบอร์กแบบธรรมดาก่อนทีมเมอร์มาถึงเขาร้องทีมเมอร์เลยว่า 5.3M ร้องทีมเมอร์นะฮะเดี๋ยวผมไปช่วยพี่เองครับพี่ผมจะไปช่วยฆ่าพี่คนหนึ่งกลายเป็นทีมเมอร์ จิ้มหัวเลยผมอยากโดนพี่รุมครับพี่ผมเงือก V4 ฮะ เอาดิมาดิ มาดิเอ้ย นี่เนี่ย คอมโบเลือดไม่ลดเลยไอ้ มาพี่มาวัดกันมาวัดกันผมต่อให้พี่ใช้ V4 ไปก่อนเลยพี่นี่แน่ โอ้โหแรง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 แต่แล้วไงวะแล้วไงวะแล้วไง ตบหมดไม่สนลูกใครอะอุ้ยใครมาใครมามังกรมามันใกล้ตายแล้วมันช่วยเพื่อนมันแต่ไม่เป็นไรเราจะจัดการเพื่อนมันก่อน อุ้ยทำไมเลือดเพิ่มทำไมเลือดเพิ่ม ฟืบ ไปไหนฮะไม่ให้ไปไปไหนพี่ผมไม่ให้พี่ไปไหนหรอก ไปไหนฮะ ไม่ให้หนีด้วย ไปไหนแล้ววะ มันหายฮะเนี่ย ปึ๊บเรียบร้อยครับตายไปหนึ่ง 5M ตายไปแล้วครับผมอะไรพี่พี่จะหนีไปแล้วพี่มารุมผมก่อนพี่ โดน โอ้โห กี่ตัววะเนี่ยแป๊บนึงผมเปลี่ยนของเซตก่อนผมต่อให้หมดตี้อ่ะมาดิ คนเดียวพอฮะผมคนเดียวก็พอแล้วสำหรับพวกเองอ่ะ นี่เนี่ย คนเดียวก็เพียงพอแล้วครับ นี่เนี่ย ตายซะน้องจะหนีฉันไปไหนจะหนีไปไหน อุ้ยสวยแบบนี้ หนูจับแมว <laughs> ไม่ใช่แมวจับหนูแต่เป็นหนูจับแมวไอ้นางอ้าว หนีกันหมดเลยขำเลยท้าทายเลยฮะต่อให้3เลยอุ้ยรู้สึกว่าตรงนี้จะมีคนผมลืมไปฮะผมไปทำเผ่าไซบอร์ก V4 มาแล้วนี่หว่าเมื่อคืนเนี่ยผมไปนั่งหมกทำเผ่า V4 มานะฮะเพราะงั้นผมมีเผ่า V4 ใช้แล้วเว้ยผมมาใช้ให้ดูเลยละกันนะฮะว่ามันจะเป็นยังไงผมทำไว้เป็น tier 5นะฮะนี่นะครับเรามาเปลี่ยนกันตรงนี้ ใช้ 2,000 fragment หรอชิบหาย <laughs> เงินไม่มีโอเคใช้ Robux แก้ปัญหาจะเปลี่ยนเผ่าทีนี่คือแบบน้ำตาร่วง นี่เผ่าไซบอร์ก V4 tier 5ฮะได้มาแล้วโคตรเท่ต่อไปได้เวลาไล่ฆ่าคนต่อแล้วฮะ <laughs> เฮ้ยไซบอร์กเหมือนกันวะ เขาไปไหนละ อยู่นี่หรออุ้ยปืนเปิดเผ่าแล้วนี่ว่าปึ๊บ ผมเปิดเผ่าอัดหน้าเลย นี่แน่ อุ้ยโอ้โหมันใกล้ตายแล้วนะผมว่าผมก็ใกล้ตายเหมือนกันอุ้ยผมตาย <laughs> เปิดเผ่ายากมากฮะบอกเลยผมว่าเผ่าเงือกน่าจะเหมาะกับผมสุดแล้วมั้งเนี่ย นี่แน่ เคกไปทีนึง พี่ผมขอเปิดเผ่าด้วยดิผมขอเปิดเผ่าด้วยดิพี่ อุ้ยผลสายฟ้าผมมันช้ากว่า มันใช่ผลโมจิฮะมันเร็วกว่าอึ๊บเอาไม่โดนไม่โดนเฉยเลยไม่ เผาเมื่อไหร่จะหมดเผาพี่แกเมื่อไหร่จะหมด ของพี่เขาเบ่งหมดโคตรช้าเป่าของเราไม่มาเลยน้อง อุ้ยพี่ก็จะตายแล้วนี่หว่า พี่แกจะตายแล้วเว้ยเราต้องเอาหน่อยละเขาเล่นบนฟ้านะเขารู้ว่าเราแพ้บนฟ้านะ อุ้ยเผาเราไม่มาสักทีอ่ะ เปิดเผาเลยจะสู้ได้ปะเนี่ย อุ้ยโดนเขาโอเคผมฆ่าได้ <laughs> อย่างน้อยก็ถือว่าเรายังได้เข้าหัวคืนมาไม่ได้รอบสองรอบก็ได้รอบเดียวก็ยังดีเว้ยเซิร์ฟนี้รู้สึกคนจะหมดแล้วด้วยนี่ก็คือความสามารถของเผ่า V4 นะครับคือถ้าเราอัพกระโดดมาผมจะสามารถกระโดดได้โดยที่ผมไม่ต้องเปิดหาขีดสังเกตนะ แต่นี่ผมไม่ได้อัพนะครับผมอัพไปในเรื่องของออฟมาแทนนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูว่า skill มันเป็นยังไงนะฮะมารวมมอนเลย ตรงแถวนี้มอนไม่ค่อยเยอะนะมันก็เลยอาจจะดู skill ได้ยุ่งยากนิดนึงกดเลยฮะนี่นะครับ จะเป็นแบบนี้เลยก็เท่เท่จัด ดิงโอเคนี่ก็คือความสามารถนั่นเองนะฮะก็เป็น tier 5นะโอเคตอนนี้ค่าหัวกลับมาอยู่ที่เดิมไปแล้วครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่คาเฟ่นะฮะเราจะไป save กันเหมือนผมเห็นคนออกมา ขนเสืออะ ช็อตดักหน้า ไม่โดน ฟึบเอา ตีไม่ได้ ทำไมเดินแปลกๆมันเดินแปลกๆมันอาจจะไม่ใช่คนก็ได้นะฮะ <laughs> มันอาจจะไม่ใช่คนก็ได้นะผมคาดว่าอาจจะเป็นสิ่งอื่นนะฮะอยู่ดีตัวมันก็ลอยเข้าไปนะฮะ <laughs> น่ากลัวจังเลยของเราก็เยอะอยู่นะเนี่ยทำไปเล่นไปโยรุก็เป็นขาวดำนะฮะทำไปเล่นนะแถมได้ก่อนไอดีหลักผมอีกเฮ้ยผมเห็นคน God Bacon VIP Pro นี่อ่ะไม่ให้ combo ไม่ให้ combo เฮ้ยแต่ว่า combo เก่งจังเลยว่าไอหมอนี่ ปึ๊บ นี่เนี่ย แค่นั้น <laughs> อุ้ยเขาไม่ยอมแบบนี้ดิเราชอบของชอบเลยของโปรดเลยแบบนี้ อาหารมื้อหลัก โยนอัดหน้าไม่โดนอุ้ยแต่ว่ามีคนเข้าเซิร์ฟมาชิบหายละต้องรีบฆ่าละเดี๋ยวโดนแย่งโอ้โหผมว่าผมตายว่ะผมตายได้แล้วเนี่ยน้องผมตายได้ <laughs> ไม่เป็นไรผมเปิดเผาอัดหน้า อุ้ยมีคนมามีคนมาอีกแล้ว ใครก็ไม่รู้ฮะ ได้หมดได้หมด ผมได้หมดผมได้หมด อุ้ยอะไรอะใครอะ ต้องฆ่าสักคนหนึ่งก่อนแล้วตอนนี้ผมว่าผมต้องฆ่าสักคนหนึ่งไอ้นี่ก่อนแล้วกันนะฮะใครก็ไม่รู้เนี่ย ขอหน้าอุ้ยผมปิงมากเลยอะเซิร์ฟอย่างปิง ปึ๊บ เขาโดนผมอาจจะตายได้นะผมทำเป็นเล่นไปนะ ผมลืมไปผมไม่ได้ใช้เผ่าฉลามผมเลยบางมากๆตายเหอะพี่โอเคตายไปหนึ่ง เหลือหนึ่งนะฮะปึ๊บ คนนี้เขาเป็นค่าหัวเท่าไรผมก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่าผมว่าผมต้องฆ่าเขาเร็วๆเลย เพราะว่าเขามีเผ่าเงือกเผ่าเงือกเอ๋ยไม่ตายอย่าบอกนะโดนลัดโอ้โหแย่มาก โดนลัด เองกล้ามาขัดขวางกับน้อง นี่เนี่ย ไหนๆก็มาแล้วขอตบหน่อย นี่เนี่ย อัดหน้าเลยเรียบร้อยอีกหนึ่งตัวฮะตัวนี้น่าจะ 6M เองมาขัดผิดคนละเบียดตบหมดตี้เลย เอา รับแรงไม่ไหวเลยเฮ้ยนายสนใจเข้าแคนใช่ไหมโอ้โหมันเล่นบนบาร์กี้ เอ้ย จะ combo อะไร ไม่ combo อุ้ยเผาหมดแล้วชิบหายแล้วไอ้นั่นมันรอลาดแน่เลยอะดูดีดูมันทำดิ แต่ว่าไอ้ตัวนี้ผมไม่ได้อะไรจากมันแล้วดิคนนี้เขาเล่นดีมากเลยอะ step เขาดีมากเลยน่าชวนเข้า clan มากเลย อะไรจะทำอะไรเองอะ ทำอะไร นี่เนี่ยแกจะตายด้วยหมัดกับผล เอ้ย เอาปืนยิงต้องยิงมันต้องยิงมัน ไปไหนละ อุ้ยโดนอยู่ใช่ปะ โดนผิดตัวปะเนี่ย ไอตัวที่เราควรฆ่ามันไปไหนโอ้นี่ไง ช็อตเลย อุ้ยไม่โดนเหรออย่าลาดอย่าทำแบบนี้ เอาโดนลาดเอา อุ้ย ที่ว่าไปพี่เขาแม่งโหดมากเลยอะ combo ติดทุกรอบเลยเว้ย นี่เนี่ยมันลาดผมมาแล้วผมไม่ได้อะไรจากเขาเลยดูดิเขาออกเกมไปแล้วบ้างเนี่ยมาไหนๆเขาก็กวนเราขนาดนี้ละ เดี๋ยวจัดให้เน้นๆเลยพี่ ไม่ให้เดินนะพี่มาจะเอาอีกก็มาได้เสมอ ไม่ต้องเดินไม่ต้องเดินวิผมเจอคนโมจิ แบบนี้ ถือว่าชดเชยพี่แล้วกันน้องผมขอแล้วกันนะฮะ ตอนนี้นะครับค่าหัวก็โอ้โหยังไม่ขึ้นจุด3เลยอ่ะมีคนกำลังออกเรือ แบบนี้ต้องขัดขวางยุคสมัยใหม่ <laughs> ต้องขัดขวางยุคสมัยใหม่ ต่อยหน้าเลย เฮ้ยเผาอะไรอ่ะ นี่แน่ มันเปิดประตูหนีไปแล้ว ไอตัวหลังแทน <laughs> นายให้เราเล็งเองนั่นนายเราตัดสินใจจะช่วยเพื่อนนายเออ อุ้ยไม่โดนไม่โดนได้ไงวะเนี่ย ขึ้นมาเดี๋ยวช่วยขึ้นจากน้ำเองนี่แน่ตายไปอีกตัวหนึ่ง ไอตัวนี้ยังไงฮะ ตัวนี้ยังไงเอ่ยเปิดเป้าอุ้ยเปิดแล้วพี่แกเปิดแล้ว ไม่ให้หนีหรอกผลมังกรนี่แน่ เรียบร้อยฮะยังไม่ทันออกเรือเลยตายแล้วขอโทษนะฮะพอดีเกมนี้มันมีระบบลากค่าหัวนี่เลยนะครับเวลาทุกคนบอกว่าอยากเห็นผม VP นะครับเพราะงั้นเข้ามาดูบักหำฮักนะครับทุกคนจะได้เห็นทุกคลิปเลยจริงๆวันนี้ควรจะเป็นผลอื่นนะครับควรจะเป็นผลมังกรอะไรพวกนี้ โอเคเขาไม่เปิดสวัสดีฮะ อ้าว อุ้ยไอ้นี่เปิด PVP พอดี โอ้โหโยนไกลเกินน่าจะโยนลงข้างล่างทั้งหมดเรื่อง นี่แน่ จะไปไหนครับพี่ <laughs> รังแกคนไม่มีทางสู้เมื่อกี้มันจะตีคนไม่มีทางสู้ผมเห็นมัน ทำนิสัยไม่น่าอภิรมย์เลย แต่เราก็ทำบ่อย <laughs> อึ๊บ นี่แน่ช็อตตูดเรียบร้อยได้มาอีกตัวหนึ่งนะฮะขึ้นจุด3แล้วกลัวจะขึ้นนะฮะยากเหลือเกินนี่เรียกว่ายากเหรอวะน่าจะง่ายอยู่นะถ้าไปเล่นไปเมื่อไหร่เราจะ 5M วะเนี่ย fragment ของผมมันเหลือน้อยนะครับเพราะงั้นเดี๋ยวผมไปลงดันดีกว่าผมจะไปลงดันด้วยเขาไซบอกนะครับกับผลพ้านั่นเองมาดูว่าผมจะลงดันไหวหรือเปล่าไหวแหละผมคาดว่านะมาถึงก็เหมือนจะเห็นคนเลยขออนุญาตช็อตคุณแบบไม่ได้รับอนุญาตนะฮะ ผมถือว่าผมขอแล้วนะเอาก็ออกเกม ทำไมต้องออกเกมตอนที่เรามาวะเนี่ยตั้งนานไม่ออก ไม่เป็นไรผมแค่จะมาเอาไปในเรื่องของ fragment นะครับเพราะงั้นดันเราจะไม่ลงดันที่มันยากเกินไปแล้วกันนะครับซึ่งดันที่เราจะลงนั้นก็คือดันนี้เลยนะครับ <laughs> ดันไฟไม่รู้ว่ายากหรือง่ายนะฮะแต่ว่าลงนี่แหละนะครับมาดูกันจะไหวหรือเปล่าคนเดียวไหวแหละนะครับเวลก็ขนาดนี้แหละทำบาร์กหมัดใหญ่ก่อนต่อยเลยนี่ โอเค สำหรับเกาะแรกน่าจะเคลียร์ได้ง่ายๆเลยนะครับไม่มีอะไรยุ่งยากสำหรับเกาะแรก โอเคเรียบร้อย wave แรกไปแล้ว แม่นานๆทีเราจะมาลงดันนี่หว่าผมไม่ได้ทำคลิปลงดันเลยนะสักรอบหนึ่งนะครับนานๆทีเราจะได้มาลงดันแบบนี้ wave ที่2นะครับถือว่าเคลียร์ได้ไวนะฮะทำไมรู้สึกว่าไวกว่า wave 1อยู่วะโอ้ยตัวนี้ต้องระวังหน่อยนะครับมันใช้หมัดสายฟ้านะ ไม่งั้นมันล็อกเราแล้วเราโดนเซิงแน่นี่แน่ มา wave ที่2เคลียร์แล้วฮะไป wave ที่3กันต่อเลยก็จะเปิดเผ่าได้แล้วด้วยนะครับเป็นอะไรที่ดีนะเปิดเผ่าจะได้รู้เลยนะครับว่าเผ่ามันโกงขนาดไหนเราต้องรวมมอนเยอะๆไงแล้วเราก็เปิดเผ่านะครับอาจจะยิงรัวๆนะครับตอนนี้ผมเก็บเผ่าไว้ก่อนดีกว่าเอาไปใช้ wave สุดท้ายดีกว่านะครับ wave ที่4นะฮะใช่ปะ wave ที่4 wave ที่3ตอนนี้เราปลดล็อก air jump แล้วด้วย นี่เนี่ยเฮ้ยผมอาจจะใช้ bug นี้ไปไล่ต่อยคนจนตายเลยนะผมว่ามันต้องดีมากแน่ๆมันต้องร้องโปใส่ผมแน่เลยวะ มาเรียบร้อยฮะมา wave สุดท้ายแล้วนะครับผม มาดูกันว่าเผ่าไซบอร์ก V4 นะครับจะตึงแค่ไหน มาอีกมาอีกขออีกเยอะๆเยอะกว่านี้เยอะกว่านี้ โอเคมาลองดูฮะ อุ้ยตอนนี้ skill เรายังไม่มาอุ้ยเราต่อยได้เลยนี่ อุ้ยแรงมากเผ่าไซบอร์ก ยิงเลยยิงเลยมันมีมอนน้อยอ่ะมันต้องมีมอนเยอะๆนะครับมันถึงจะเห็นผลนะ ยิงยิงยิง ตายเหอะพี่ตายเถอะครับจะได้ไม่เป็นภาระลูกหลานโอเคเรียบร้อยเหลือมอนตัวน้อยๆแล้วครับทีนี้มันชอบลงไปในลาวานะซึ่งถ้าเราลงไปด้วยนี่เราตายนะครับชึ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 บเรียบร้อยฮะผ่านได้รวดเร็วดีโอเคสำหรับในคลิปนี้นะฮะต้องขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ละกันเซิร์ฟนี้เราก็ได้มาจนอิ่มแล้วนะครับก็คือในวันนี้ก็ได้มาอิ่มแล้วแหละก็ 3.3 ได้ก็ถือว่าดีมากละแล้วก็ยังมีคนใน clan เรานะครับอีกคนหนึ่งที่เราไปเจอกันในวันนั้นนะฮะวันที่เราเจอลูกชายของเรานั่นเองตอนนี้เขายังอยู่นะเขายังไม่ได้ออกหนีเราไปไหนนะ clan ของผม6 ล้านไอ้น้องไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ bye bye ครับผม